สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับช่องมามาวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตอันดับโลก และคะแนนโลกล่าสุดของสาวไทยกันครับ หลังจากที่เมื่อวานเราพ่ายให้กับโปแลนด์ไป แล้วก็แน่นอนนะครับ โดนลบไป 11 แต้ม แต่ล่าสุดวันนี้เราสามารถเอาชนะโครเอเชียได้ ด้วยการโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งวันนี้สาวไทยของเราได้บวก 8 นะครับ ก็คือได้เพิ่ม 8 คะแนน จากเดิมมีอยู่ 205 แต้ม ตอนนี้ก็เพิ่ม 213 แต้มแล้วครับ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ 14 เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่อันดับ 13 มีอยู่ 230 แต้ม ซึ่งนัดต่อไปเราจะเจอกับเกาหลีใต้ ซึ่งตามความคาดการณ์เราก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ น่าจะเอาชนะได้ แล้วก็ได้คะแนนโลกเพิ่มอีกเช่นเคยครับ เราก็ต้องมารอเชียร์สาวไทยของเรากันนะครับ ให้สามารถเอาชนะอีก 2 นัดให้ได้เลยนะครับ เพื่อคะแนนอันดับโลก และเป็นผลดีกับการคัดโอลิมปิกต่อไปครับ